สวัสดีครับ นี่คือรายการ CT BookShare พบกับผมทศพลเหลืองสุพรบรรณาธิการบริหารจาก Creative Talk ครับ รายการ CT BookShare ก็จะพาทุกคนไปคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือ ในเรื่องที่มากกว่าหนังสือนะครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันพ่อนั่นเองนะครับ วันนี้ เรามาคุยเรื่อง หนังสือที่มีชื่อว่าจะข้ามมหาสมุทรอย่าหันหลังกลับไปมองชายฝั่งอ่าชื่อยาวนิดนึงนะ แต่ว่าเท่มากๆนะครับ ของคุณหนุ่มเมืองจันท์ ในฉบับพิเศษฟาสต์ฟู้ดธุรกิจเล่มที่สองนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ย จัดพิมพ์ส่วนตัวนะครับ โดยพี่ตุ้มเองนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ถามว่าสามารถหาซื้อได้ที่ไหนนะ ตอนนี้เนี่ย pre-order เนี่ยปิดไปแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องเป็น แต่ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับมาเปิดขายอีกทีใน เอ่อ ในช่องทางอื่นนะครับ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Page หนุ่มเมืองจันท์นะ แต่ก็ต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ผมมาคุยเรื่องหนังสือเล่มนี้ดีกว่า จะข้ามมหาสมุทรอย่าหันหลังกลับไปมองชายฝั่ง เล่มนี้เนี่ยน่าสนใจยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครเคยเป็นแฟนหนังสือของ พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันท์หรือคุณสรกลอดุลยานนท์เนี่ยนะ คุณก็น่าจะคุ้นเคยกับภาษาที่สนุกนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานของพี่ตุ้ม การได้ไปสัมภาษณ์ได้คุยกับผู้ใหญ่ผู้บริหารหลายๆท่านนะ ถึงเรื่องราวธุรกิจแล้วก็หยิบมาเล่าในภาษาที่สนุกสนานนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ได้เล่าไปนะ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ตามบอกที่ในรูปแบบว่าเป็นฉบับพิเศษนะ ก็เป็นบทความคัดสรรนะ รวมมาจากฟาสต์ฟู้ดธุรกิจฉบับพิเศษ เอ้ยไม่ใช่ฟาสต์ฟู้ดธุรกิจนะ ฉบับที่หนึ่ง ถึงฉบับที่ยี่สิบหกนะครับ ว่าง่ายๆก็คือว่าเอาบทความจากที่เคยเขียนมาเนี่ยแหละ เอามารวบรวมใหม่ แล้วก็เรียบเรียงใหม่ด้วยนะ ไม่ได้หมายถึงเอามาเฉยๆนะครับ มา สร้างเรื่องราวใหม่นะครับ ในธีมคอนเซปต์เนี่ยก็อย่างที่บอกนะ จะข้ามมหาสมุทรอย่าหันหลังกลับไปมองชายฝั่งนะ เป็นธีมในเรื่องราวของคนที่ลงมือทำนะ แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้นะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่บทเอ่ย เดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะครับ มีทั้งหมด สิบเก้า บทนะครับ ซึ่งในแต่ละบทเนี่ยก็จะมีประสบการณ์เรื่องราวที่อัดแน่นมากมายอยู่ในเล่มนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำคมเอ่ย จะมีทั้งหลักคิดแล้วก็ case study สนุกๆให้กับคุณผู้อ่านอยู่เสมอนะครับ ความหนานี่ไม่มากเลยนะ ยังไม่ถึง สองร้อย หน้าเลยนะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมีแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หน้าเองนะครับ แปลว่าสามารถ เอ่อ หา มาอ่านได้วันเดียวก็จบแล้วนะครับ วันนี้ผม ได้รับหนังสือมาวันที่สองเนาะแล้วผมก็อ่านจบในวันที่สามเลยนะครับ เรียกว่าหนึ่งคืนเองนะครับ โอเค ผมหยิบบางบทมาเล่าให้ฟังดีกว่า ไม่มีบทที่ผมชอบมากๆอยู่หลายบทนะ แต่ว่ามีบทหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจและอยากหยิบมาเล่านะ บทนั้นคือบทที่ชื่อว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าพี่ตุ้มเนี่ยเขาเล่าว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำงานเนี่ยเรามักจะชอบทำ เพียงแค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ไม่มีหลักการใดๆทั้งสิ้นหรอก แต่ว่าไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปเนี่ย ส่วนใหญ่อะ เรารู้ดีเสมอว่ามันคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไร อืม มันมักจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า ประมาณนี้แหละก็ดีแล้ว เออ เวลามีเท่านี้ก็เอาประมาณนี้ละกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้การที่เราเอาประมาณนี้ละกัน แล้วมันมีบางส่วนที่เราไม่ได้ทำต่อเนี่ย ส่วนนั้นน่ะเราเรียกมันว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม การที่มันขาดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเนี่ย มันส่งผลอะไรบ้างนะ มันส่งผลให้การทำงานเนี่ย มันไม่สมบูรณ์แบบไง จริงอยู่ มันไม่มีทางที่จะสมบูรณ์แบบได้ และก็คงไม่มีวัน แต่การที่เราทำโดยที่เรารู้ว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้ยังไง และเราไม่ได้ลงมือทำเนี่ย ก็ไม่มีทางนะ ที่งานนั้นจะเรียกว่าดีที่สุดได้ในแบบของเรา เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้อันตรายนะครับ คุณผู้ฟังลองคิดดูนะ ถ้าสมมุติว่าเราทำงานด้วยหลักคิดว่าเอาแค่ให้พอเสร็จ นะ ไม่ได้ทำให้มันสำเร็จนะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ย เพื่อนเรา คู่แข่งเรา หรือใครก็ตามที่อยู่ใน ระบบธุรกิจแบบเดียวกันกับเราเนี่ย เกิดลงมือทำและทำได้ดีกว่าเรา แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราไม่ได้ทำตรงนั้นน่ะ หรืออาจจะเกินกว่าเราไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราเหลือตรงนั้นไว้อะ เราอาจจะเสียโอกาส เสียรายได้ เสียอะไรอีกมากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จงลงมือทำให้ดีที่สุดนะ แต่ก็ไม่ได้ต้องถึงขนาดว่าหมกมุ่นนะ ความหมายก็คือ การที่เราทำเนี่ย เรานึกไม่ออกแล้วนะ ว่าเอ๊ะมันจะดีขึ้นกว่านี้ยังไง แต่เราก็ยังไม่ปล่อยมือสักที เราก็เอาแต่คิดอยู่นั่นแหละ อย่างเงี้ย น่าจะไม่ดีนะ ไม่ดีทั้งกับตัวคุณเอง ไม่ดีทั้งกับงาน แล้วก็ไม่ดีทั้งกับ ทีมงานด้วยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องระวังเอาไว้นะครับ หนังสือเล่มนี้ จะข้ามมหาสมุทรอย่าหันหลังกลับไปมองชายฝั่งนะ มีอะไรที่ผมชอบและก็ไม่ชอบบ้างนะครับ เอาเริ่มจากเรื่องที่ชอบก่อนนะ ผมชอบที่ว่าแม้จะเป็นบทความที่ผมเคยอ่านเนี่ย แต่ก็ยัง น่าอ่านอยู่ดีนะครับ มันมีเรื่องราวที่ เอาไปเรียบเรียงใหม่ แล้วมันเข้ากับยุคสมัยนะ แล้วยังมีการพิมพ์เอ่อฟอนต์ที่ใช้นะ การจัดหน้าที่อ่านง่ายนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่าหนังสือของพี่ตุ้มเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะอ่านง่ายอยู่แล้ว แต่ว่ามีรอบนี้เนี่ยด้วยไซส์เล่มที่ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ย มันยิ่งอ่านง่ายเข้าไปใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวฟอนต์ที่ใช้เนี่ยก็มีรูปแบบที่วัยรุ่นมากขึ้นนะครับ ก็สามารถทำให้คนอ่านเนี่ยอยู่กับเรื่องได้ อย่างที่ผมบอกนะ แค่คืนเดียวหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะอ่านจบแล้วนะ ถ้าไม่มีใครมารบกวนซะก่อนนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้ก็มีข้อดีในเรื่องนี้นะ ในขณะเดียวกันนะ ผมรู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ เอองาน artwork งานภาพประกอบในเล่มนะ ผมว่ามันสวยมากเลยอะ่ะ คือพี่ตุ้มเนี่ยเวลาเขาแกทำหนังสือเนี่ยแกจะมี concept ของแกอยู่แล้วนะ แล้วก็ในเล่มนี้เนี่ยไอ concept เนี่ยมันไปกับภาพได้อย่างแข็งแรงมากๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกเล่มนึงที่ผมรู้สึกว่าสวยมากๆนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีครอบครองไว้นะ ประมาณนี้นะก็คือชอบ รูปเล่มนะ ชอบการจัดวาง ชอบ artwork แล้วก็ชอบเนื้อหาเนี่ยฟังดูก็น่าจะชอบหมดเลยเนาะ มีส่วนที่ไม่ชอบด้วยเหรอ มีครับ ผมมี ส่วนที่ผมไม่ชอบ อย่าเรียกว่าไม่ชอบดีกว่า เรียกว่าเสียดายดีกว่า ส่วนที่ผมเสียดายก็คือ พี่ตุ้มเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายมากเลยนะ แกเป็นทั้งนักเขียน แกเป็นทั้งผู้บริหาร แกเป็นทั้งที่ปรึกษา และแกยังเป็นคุณพ่อด้วย อืม ผมรู้สึกว่าแกมีเรื่องราวที่ น่าสนใจในหลาย ๆ มิตินะ แต่แกมักจะชอบเล่าเรื่องของคนอื่น เออ ผมเลยเสียดาย อยากให้แกเล่าเรื่องของตัวแกเอง เยอะขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ เรื่องของแกเนี่ยน่าสนใจไม่แพ้กับเรื่องของคนอื่นแน่นอนนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเสียดายที่ทุกครั้งเวลาผมอ่านจบแล้วเนี่ย ผมจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มีเรื่องของแกน้อยจังเลย <laughs> ก็เลยอยากให้มันมีมากขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าพี่ตุ้มได้มีโอกาสได้ฟังนะ วิงวอนนะ วิงวอนนะพี่ตุ้มนะ ช่วยเขียนเรื่องของตัวเองเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ รับรองว่าแฟนคลับของพี่หรือนักอ่านเนี่ยเขาน่าจะอยากฟังเหมือนกันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องที่ชอบแล้วก็เรื่องที่เสียดายนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ อ่าทวนกันใหม่อีกครั้งนะครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าจะข้ามมหาสมุทรอย่าหันหลังกลับไปมองชายฝั่งนะครับ ยาวนิดนึงนะ แต่ว่าคมคายแล้วก็ถ้าอ่านดูนะก็จะพบว่าคอนเซปต์เนี้ยต้องชื่อนี้แหละนะครับ ก็เป็นหนังสือฟาสต์ฟู้ดธุรกิจฉบับพิเศษเล่มที่สองนะครับ ถ้าใช้คำว่าเล่มที่สองเนี่ยแสดงว่ามีเล่มแรกแล้วนะ ซึ่งก็เล่มแรกก็มีแล้วนะครับ เล่มแรกมีชื่อว่า เอ่อ สักครู่นะ ชื่อว่าเพราะก้าวเดินจึงเกิดทางนะครับ แต่ว่าเล่มนั้นเนี่ยก็เป็นแบบ pre-order เหมือนกัน อาจจะหาซื้อได้ยากแล้วนะครับในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเล่มนี้เนี่ยถ้ามีการเปิดขายอีกรอบนะ ไม่อยากให้คน ฟังพลาดนะครับ อืม ราคาหนังสืออยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าหน้านะครับ artwork รูปเล่มเนื้อหาครบถ้วนสนุกสนาน น่าซื้อน่าจับหามาอ่านนะครับ ถามว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครนะ ผมว่าเหมาะกับคุณผู้ฟังทุกคนนั่นแหละ อืม จริงๆนะ ถามว่าทำไมเหมาะกับคุณผู้ฟังทุกคน เพราะว่า case study ที่พี่ตุ้มหยิบมาเนี่ย ไม่ได้มีแค่ธุรกิจนะ ยังมีทั้งเรื่องของชีวิต มีทั้งเรื่องของการตัดสินใจ มีทั้งเรื่องราวรอบตัวมากมายที่เราหยิบนำไปใช้กับชีวิตของเราได้นะ เพราะฉะนั้น คุณคุณผู้ฟังที่เป็นคนทั่วไปเนี่ย หรือเป็นผู้ประกอบอาชีพเป็น ใครก็ตามนะ หาหนังสือเล่มนี้ติดบ้านไว้นะครับ แล้วก็เปิดอ่าน ทุกครั้งเวลาที่ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะช่วยเป็นเข็มทิศให้กับชีวิตของคุณ เพื่อไปสู่ปีหน้า ที่ดีกว่าเดิมนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้แล้วก็ CT BookShare ในสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับใครนะที่ชอบคอนเทนต์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กดติดตามทุกช่องทางของ Creative Talk นะเราจะมีเรื่องราวที่ดีมีคอนเทนต์สนุกๆรอคุณผู้ฟังให้มาอ่านให้มารับชมนะครับ ยังไงแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการ CT BookShare รายการหนังสือที่มากกว่าหนังสือในทุกๆวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับผ่านช่องทาง Clubhouse นะครับเป็นรายการสดนะแต่ถ้าสำหรับใครที่เฮ้ยแล้วถ้าเราไม่ได้มาฟังรายการสดเราจะทำยังไงก็แบบนี้แหละครับที่คุณผู้ฟังฟังอยู่ก็คือทุกช่องทางของรูปแบบเสียงนะไม่ว่าจะเป็น podcast Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean แล้วก็อีกมากมายรวมไปถึงช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะสวัสดีครับ